CHICK-A-BOOM Big Chick CHICK-A-BOOM Big Chick 1 2 3 CHICK-A-BOOM Big Chick CHICK-A-BOOM Big Chick จะมีคนที่ดัง โบกับลุงน้อยไม่ถูกกัน แล้วเราจะรู้เลยว่านักแสดงคนไหนได้ไปต่อและนักแสดงคนไหน ไม่ได้ไปต่อ ขอโทษค่ะทุกคน
เขาบอกว่าราศีม้าจะถูกรางวัลใหญ่
bowkanyarat เย้
สวัสดีครับขาวเลย
ทุกคนวันนี้โอ้ยทำไมหน้าโบมันขาวขนาดนี้ทุกคนโบไม่ได้หน้าขาวขนาดนี้ลุงน้อยหน้าโบปกติไม่ได้ขาวขนาดนี้ปะ
ใช้แป้งมันทา
ไม่ อะไรขนาดนั้นน่ะ
หน้าลุงก็เนียนตุ้ยเลย
เฮ้ย
เหมือนเด็กอายุ18
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
48
ลุงน้อยอายุ48อายุตลกเหรอดูหน้าโบมันไม่ได้วอกขนาดนั้นนะโบงงอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราเปิดคลิปกันแบบนี้แสดงว่าเราจะกินอาหารอะไร
ไก่
ลุงน้อยเห็นนะดิวันนี้นะคะเนื่องจากเราเห็นพวกบอกบางทำ ASMR เนี่ยเขากินมาม่าเกาหลีกับไก่ทอดกันมาเยอะมากซึ่งเราเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วไม่ได้กินนานมากๆวันนี้ก็เลยจะมาโชว์ฝีมือบ้างทำมาม่าเกาหลีนะคะชีสยืดแล้วก็ไก่ทอดแต่ไก่ทอดไม่ทำเองนะคะเพราะว่าเราสั่งค่ะง่ายดีค่ะแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดมากกว่านี้เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ
ขอเผ็ดๆนะ
นี่เลยทุกคน CHICK-A-BOOM Big Chick เป็นไก่กรอบออกใหม่จาก CHICK-A-BOOM อร่อยไม่เหมือนใครเพราะเขามีความอร่อยเฉพาะตัวมากๆไก่กรอบแป้งคาร์บอร่อยเข้าเนื้อที่สำคัญนะคะทุกคนไก่เขาฉ่ำมากๆแป้งดีไก่กรอบอร่อยเข้าเนื้อสุดๆแถมเสริมด้วยซอสดูโอสูตรพิเศษของเขานะคะทุกคนทั้งซอสพริกและซอสมะเขือเทศคือเข้ากันสุดๆและในตอนนี้นะคะเรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะวันนี้เปิดแก๊สก่อนอย่างแรก เดี๋ยวเราจะมีภาพ slow สวยๆให้ดูด้วยนะคะขั้นตอนวิธีการทำของเรา รอดเปล่าอ่ะไข่เกาหลีน่ะไปตามไปดู
ไข่เกาหลี <laughs> สูตรพี่เองเกาหลี
นี่แหละ
นี่
ตา
เป็นไง
ทุกคนสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ bowkanyarat ตากล้องไม่อยู่ไกลไปเนาะโอเควันนี้นะคะเราจะมากิน
เราจะมากินไก่กันค่ะ
ใช่เริ่มแรกไก่จาก
ไก่
CHICK-A-BOOM ทุกคนคือโบอยากทำแบบเนี้ยมันนานมากๆดูแบบนี้
เฮ้ย โอ้โห
โห
เข้าปากเลย
ดู
กรอบ
กินได้เลยนะ ทุกคนข้างในเนื้
มี
อฉ่ำมาก
น้อย
เอานี่
กระยกกล่องเขาไม่ซอสด้วยเรียกว่าดูโอซอสเลยทีเดียวเชียวอ่ะดู1 2 3
อุ้ย
ดู
โบ ร้อนอ่ะ
โอ้โหอร่อยมากไก่กรอบข้างในเนื้อแบบจุยซี่มาก
สวยที่แปลว่าเยอะ โกย
กรอบมาก
โกยโกย หือ หือบอกก่อน
ชิคอะบูม
CHICK-A-BOOM
กระบูม
บิ๊กชิค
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 อ่ะ1 2 3 CHICK-A-BOOM Big Chick CHICK-A-BOOM Big Chick 1 2 3 CHICK-A-BOOM Big Chick CHICK-A-BOOM Big Chick
บิ๊กชิค บิ๊กชิค ชิคกระบูมบิ๊กชิคชิคกระ บูมบิ๊กชิค
จะมีคนที่ดำ
อร่อยอ่ะ ดูดิ
อร่อยมาก ไม่เท่านั้นนะยังมีไก่อันนี้ด้วยนะโบกับลุงน้อยไม่ถูกอะ
มันเล่นที่ไหนอ่ะ
มา
จิ้มอย่างงี้ ชิคกะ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 บูมจะบอกว่ามีมันบดมาด้วยในเซตนี้
ว้าวมา
แม่กินมันบด กระทะแบบว่า
แก๊สหมด
แก๊สหมดเหรอ
ไก่อันนี้มีความแบบ กรอบเล็กๆรสชาติหวานนำมีกลิ่นพริกอันนี้เรียก CHICK-A-BOOM อันนี้เรียกบิ๊กชิค
แล้วมาม่าเผ็ดไหม
มาม่าไม่เผ็ดวันนี้เราไม่ได้กินแบบอย่างเงี้ยมานาน
รถไฟ
รถไฟบ้านตัวเอง
ไข่สวยมากเลยโบไข่ทอดไข่วะ
ไอ้จ้าทอดไข่สวยปะ
ได้ทอดเหรอ โบ
จีบได้ทอดไข่เป็นนี่มาในโซนของพิซซ่าบ้าง ไม่ได้มาเล่นๆนะครับนี่นะครับ ขอใส่ซอสเขาได้ปะ โห ดูโอเลย ทำแบบโบแล้วจะรู้สึก
ทำไปด้วย
ปกติกินเพียวๆพิซซ่ากินเพียวๆก็อร่อยอยู่แล้วแต่ขอจิ้มชีสหน่อยวันนี้
โอ้โหเร็วเพื่อน
ขอเอาน้องคนนี้ไว้ตรงนี้นะคะ
อร่อย
อร่อยอะ
ปกติก็อร่อยแล้วไปเจอชีสอร่อยใหญ่นะ
กินกับซอสดูโอก็ได้
อยู่กันบ้านอะ สับปะรดก็อร่อย
สับปะรดหวาน
อะไรก็สู้เธอไม่ได้แต่อาจจะสู้ได้ ชีสวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากเฮ้ยแต่โบชอบซอสมากเลยอ่ะมันอร่อยมาก กรอบมาก คุณน้อยขำอะไร
อายคนดู
ปกติก็มีแค่สองคนก็อายแล้วนะมันเป็นยังไง
พรุ่งนี้หนักนะ ไปขอนแก่นตีสี่ตีสี่คือขึ้นรถนะก้าวขาขึ้นรถนะ
มาจัดกระเป๋าไว้เสร็จแล้ว
ไม่ได้กินอย่างเงี้ยมันนานมาก
เนี่ย ไม่มีน้ำเลย
เอาใส่น้ำไหม
แม่มันอย่างเงี้ยอร่อยใครทำได้อย่างเงี้ย
เอาใช่
น้อยแปลกๆนะวันนี้เนาะ
เข้ากันเป๊ะเลยนะ
อร่อยมาก
นี่แน่ โหมันมีสองสีโบ
เป็นซอสมะเขือเทศและซอสพริกเขาเรียกว่า 2 in 1 ดูโอ
โอ้
แป้งกรอบมากแล้วบอกว่าแป้งเคลือบทั้งตัวเลยของเขานะจะบอกว่ามีดีที่เป็นแป้งคราฟด้วยนะคะแล้วก็ตัวเนื้อข้างในมีความแบบฉ่ำน้ำมากไม่แห้งนะทุกคนอร่อย ถ้าเราไม่จิ้มชีสแล้วกินกับซอสดูโอของเขา อร่อยมาก
อื้อหือ
โอ้โห กินคู่กับซอสดูโอของเขา อร่อยปะ อร่อยไหม
อร่อย
พรุ่งนี้งานหนักเลย
พรุ่งนี้พวกเราไปขอนแก่นของจริงแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่พูดมาอยู่นานได้ไปลงสนามของจริงแล้ว
เพื่อน
แล้วเราจะรู้เลยว่านักแสดงคนไหนได้ไปต่อและนักแสดงคนไหน ไม่ได้ไปต่อ
ขอนแก่นไม่เคยไปจังหวัดนี้ไม่เคยไปอีสานไม่เคยไป
ไม่
แปลก
แคท
อยากจะไปกินอึ่งอ่ะเพื่อนๆนะ
เฮ้ยอยากกินอึ่งมาก
เดี๋ยวขากลับซื้อมานะ
โบเห็นคนเขากินใน TikTok กันเยอะมากเลยอึ่งอะ
จับไว้ให้ลุงด้วย
เอ้ยกล้องโบทำไมมันกว้างขึ้นอ่ะเออมันไม่ต้องมาเบียดกันไง
จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะอุปกรณ์ช่องเราพร้อมมากๆเลยนะคะแล้วก็ทีมงานพร้อมมากๆเลยพร้อมที่จะทำงานมากๆเลย
ใช่ ใส่ชัด
อ่ะแล้วแม่ป้อนโบบ้างแม่ทำมาให้โบคำหนึ่ง
ปากเรามันเล็กกว่าปากโบอ่ะ
อันนี้คือการฝึกเลยนะ คือจะบอกว่าช่องเราชอบทำอาหารใช่ป่ะ แต่กินได้ไม่ค่อยเยอะเนี่ย มันจะเริ่มกันอิ่มกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมีทีมงานช่วยนะคะ
อ้วนมันปากเล็ก ปากนกกระจิบ
ใส่ซอส ดูโอ
หายใจไม่ออก
อายไหมอายไหม
หูร้อนมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย
จะบอกว่าเป็นเหมือนกันป่ะเวลาไปกินไก่อะจะชอบกินหนังเป็นเหมือนกันไหมจะต้องแย่งเอาเลยแล้วยิ่งหนังกรอบๆนี่ชอบเลยแต่ถ้าถามถึงตัวเนื้อก็อร่อยนะคะแต่ว่าชอบกินหนังมากเลยหนังชื่อเรื่องว่า
ใช่ เออ
มนต์รักลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่งเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
ความรักขอยคล้าว
ไอ้ขาวกับใคร
ทองกวาวหรือทอง
ใช่ปะ ใช่สิก็วันนั้นเราถ่ายกันอยู่
ใช่ป่ะ
อ๋อ
เป็นตำนานรักของ หนังไทย
ของ
มามึงฟัง
เลยล่ะ ไม่ยิน
กรอบ
โอ้โห
นานแล้วก็ยังกรอบ
อ่ะเป็นหนังเรื่องอะไร
มนต์รักลูกทุ่ง
มันเกี่ยวกับของ
ความรักไอ้คล้าวแตงไทย
กับ
แตงกวาแตงไทยมั่ว
แตง
ทองกวาว
ไม่มี
มีปัจจุบันนี่แหละ
มี
ขอโทษค่ะทุกคน
อิ่มแล้วมันก็ไม่หิวเนาะ
ชอบกินอะไรกรอบๆไหม
ชอบมากเลยกรอบๆเนี่ย
แป้งของเขาอ่ะเด่นมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยไม่เหมือนใครจริงๆเพราะว่า texture ก็จะมีความต่างกันอ่ะ texture นี้เป็นไงมาลองบรรยายหน่อย
อิดก็บุก
กรอบนอกนุ่มในกัดเข้าไปในกรวบเลย
ถ้าใครชอบแบบสายเกาหลีกินกับกิมจิได้ถ้าใครเป็นแบบสายชีสก็กินกับชีสได้อ่ะ
ไม่นะ
อันนี้คือเริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้วจะชอบทำตัวประมาณนี้อ่ะคนตัดเดี๋ยวโบขออนุญาตให้คนตัดนะคะตัดตั้งแต่แรกที่หม่าม้ากินเลยว่าเขากินไปกี่คำ โอ้โหฉ่ำ ชิค
ไฟมา
ปกติกินเพียวๆพิซซ่ากินเพียวๆก็อร่อยอยู่แล้ว
ซื้อ09ออก90
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
ออก90
ก็ใช่ไงหนูซื้อ90ซื้อ09ออก90จะได้อะมาซื้อ90
แล้วออก
09
แล้วเอามาจากไหนเหล็กเนี่ย
ก็เดินไปตลาดแหละ
เขาถามว่าหาอะไรแล้วมาบอกหาอะไรก็อยากจะซื้อหวยแหละแต่ว่าไม่รู้จะเอาเลขอะไรแล้วมาบอกว่าเอาเลขนี้ไปสิเผื่อถูกมาก็เลยบอกว่า
CHICK-A-BOOM BIG CHICK CHICK-A-BOOM BIG CHICK
แล้วสรุปออกอะไร
ออก90
09
นั่นแหละแล้วของม้านะหู2ใบเลยชุดใหญ่ด้วยเขาบอกว่าราศีม้าจะถูกรางวัลใหญ่ม้าก็เลยไปซื้อมาขับรถไปเลย
อย่าปล่อยให้แม่ดูดวงเอง
ม้าก็ทุ่มให้หมด
มึงทุ่มนี่คือหมายถึงผ่อนให้หมดเลยเหรอ
ให้โบไป ทุ่มเลยให้เป็นไทยเลย
สัญญาก่อน
สัญญา
แล้วตอนนี้โบเป็นอะไรอยู่เนี่ย
เป็นลูกม้าไงทำไมอ่ะ
ทำไมถูกแล้วต้องเป็นไทย
โบเป็นหนี้ไง
เกก็พูดถูกนะถ้าลงรอยถูกหวยจะบอกโบปะ
ฮะ
ถ้าวันไหนที่ใครคนนึงหายไปในบ้านแสดงว่าถูกหวยไม่แล้วจะบอกโบว่าถ้าถูก20 ล้าน
โอ้เนาะระดับนี้แล้ว
บอกสิ แล้วว่า
บอกเหรอ
ไม่บอก
เรียกประชุมมาคิดไปแล้วหมดละ เรียกประชุมใครบ้าง มีใครบ้าง มีเฮียมีโบมีแจ้มีทุกคนเลยตระกูลม้าด้วย
เรียกประชุมทำไม
ก็แบ่งไง
แบ่งหมดเลยเหรอแล้วตัวเองเหลือไว้เท่าไหร่ถ้าถูก20 ล้าน
200
2 ล้านพอ
เดี๋ยวถ้าถูกจริงจะเป็นอย่างนี้ป่ะ
เป็นนี่
ล้าน
ก็ต้องดูว่าใครดูแลม้าที่สุด ใช่ปะ
เราสิ
อันนี้นะคะเป็นไก่ที่เป็นชื่อของเขาเลยนะ CHICK-A-BOOM และตัวนี้เป็น Big Chick ค่ะชื่อ Big Chick หมดแล้วเนี่ย Big Chick สังเกตง่าย Big Chick จะใหญ่แล้วก็กรอบมากแต่ตัวนี้ก็กรอบนะแม่กินมันบดแล้วแม่ได้โชว์กล้องปะ
โชว์แล้วโชว์ต้องหลายรอบ
คนตัดหาช็อตที่โชว์ออกมา
จริง ถูกไหม
ไก่อันนี้มีความแบบ
กินมากๆแล้วโตไว ป่า
ไม่สมว่าเป็นช่อง bowkanyarat
มึงยังให้จิ้มนะอร่อยมากชิคอะไร
CHICK-A-BOOM Big Chick
CHICK-A-BOOM Big Chick
โอเค
จำง่ายนะ
จำง่ายมาก
หุยคนเดียวกัน
ก็ของเขา
จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากกินไก่ทอดอร่อยอร่อยแบบเราแนะนำเลยนะคะ CHICK-A-BOOM Big Chick เรื่องความกรอบอร่อยเข้าเนื้อนะคะฉ่ำเด็ดทุกคำเนี่ยต้องยกให้เขาเลยเดี๋ยวให้มาม่าพูด
มีราคา300
พอมีราคาเท่าไหร่บ้าง
319 บาท
พอมีราคา300เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
มีราคา319 บาทแล้วก็429 บาท
29 บาท
ตัวสุดคุ้มนะคะ319 บาทจะมีไก่ทอด Big Chick นะคะแล้วก็ยังได้ไก่ CHICK-A-BOOM อีก1ชุดด้วยกันพร้อมด้วยเครื่องเคียงนะคะนั่นก็คือมันบดที่โบกินให้ดูเมื่อกี้นะคะคุ้มมากส่วน429
หมดเลยอร่อยมาก
บาทนะคะก็จะได้นี่เลยค่ะพิซซ่าถาดกลางนะคะแล้วก็ยังได้ไก่ Big Chick อีกทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันจะบอกว่าราคาเลิศมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับใครนะคะที่อยากทานไก่ทอดอร่อยๆนะคะแนะนำเลย CHICK-A-BOOM Big Chick นะคะสามารถสั่งซื้อง่ายๆได้ที่เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน The Pizza Company
11 12
11
12
11 12 นะคะทุกคนก็แนะนำนะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ พวกคนจะกินแบบเราก็ได้แบบเอามากินแบบชีสยืดๆแบบนี้ก็ได้
ใช่
หรือว่าจะเอามากินเปล่าๆ กินเพียวๆ กับซอสดูโอของเขาก็ได้อร่อยเหมือนกัน โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ลุงน้อยปิดคลิปหน่อย
เพื่อนๆสนใจสินค้านี้ก็ไปหาซื้อกินกันนะเพื่อนๆนะ CHICK-A-BOOM Big Chick
อ่ะแม่ปิดให้หน่อย
ก็สนใจก็ไปสั่งกันได้นะคะ CHICK-A-BOOM Big Chick ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าครั้งหน้าอยากให้ทานอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กด subscribe มานะคะ
หรือว่าจะให้ไปที่ไหนก็ไปได้ค่ะ
หรือว่ากดแชร์ ใช่ เป็นอย่างนี้เลย ก็ถ้าเกิดว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนร้านเด็ดนะคะ หรือว่าแบบสมมติถ้าใครอยู่โคราชหรือว่าใครอยู่ขอนแก่นใครอยู่อีสานเนี้ยแถวบ้านหนูมีร้านเด็ด
ใช่ ไปทุกประเทศค่ะ
เป็นอย่างนี้อีกแล้วใครแบบข้างๆบ้านมีร้านเด็ดอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยสำหรับวันนี้พวกเราสามคนสวัสดีค่ะ
มัน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฝนมาพอดี